NetEase ร่วมกับบริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Marvel เปิดตัวเกมใหม่ MARVEL Duel เกมการ์ดบนมือถือแบบ Free to Play ซึ่งเกมนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมข้อมูลกันเลยครับ จักรวาลของ Marvel ได้เข้ามาโลดแล่นบนมือถือในเกม MARVEL Duel ซึ่งเป็นเกมที่รวบรวมองค์ประกอบที่น่าตื่นตาตื่นใจทั้งหมดของ Marvel ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่สุดยอดวายร้าย เวทมนต์ลึกลับ และอาวุธในตำนาน ประสานเข้ากับการดวลในตำนานที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์มากมาย และการต่อสู้ในระบบ ทรี ดี ซึ่งระบบคร่าวๆของตัวเกมมีดังนี้ ระบบการจั่วการ์ดแบบอิสระเป็นระบบที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเต็มไปด้วยตัวละครพิเศษจากการ์ตูนและภาพยนตร์จากจักรวาล Marvel ระบบการจั่วการ์ดขั้นสูง ระบบนี้จะเสนอเส้นทางสู่ชัยชนะหลากหลายเส้นทางให้แก่ผู้เล่น และนี่ไม่ใช่วิธีเล่นเพียงวิธีเดียว คุณสามารถใช้ชุดเกราะไอรอนแมนที่แตกต่างกัน เพื่อจัดการกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันได้ ระบบของการต่อสู้แบบ สาม มิติ เป็นระบบที่น่าตื่นเต้น และยังมีกราฟิกในเกมที่น่าทึ่ง ซึ่งเกมนี้แตกต่างจากเกมการ์ดอื่นๆบนมือถือ เพราะมันเสนอการออกแบบที่ยอดเยี่ยมจากโมเดล สาม มิติที่ได้รับการแปลงไฟล์แล้ว และไม่ซ้ำใคร ตอนนี้ MARVEL Duel เปิดให้ลงทะเบียนและดาวน์โหลดบนอุปกรณ์ระบบ Android และ iOS แล้ว การทดสอบแบบ Closed Beta จะเริ่มในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ในประเทศไทยและประเทศฟิลิปปินส์ คุณพร้อมที่จะสัมผัสการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ใน MARVEL Duel แล้วหรือยัง เตรียมท้าเพื่อนของคุณแล้วออกมาดวลกันเลย นำความรู้สู่ความสร้างสรรค์ KC Creative